สวัสดีครับ ผม ouandius วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการติดตั้ง Mod Standalone ของเกม S.T.A.L.K.E.R ที่ชื่อว่า G.A.M.M.A หลายคนอาจจะรู้จัก S.T.A.L.K.E.R หรือหลายคนอาจจะไม่รู้จักต้องอธิบายก่อนว่าเกม S.T.A.L.K.E.R เนี่ย เป็นเกมเก่าที่เป็นแรงบันดาลใจของเกมใหม่ๆหลายเกม เนื้อเรื่องหลักๆของเกมก็เป็นแนวจากสงครามนิวเคลียร์ มุมหลังของเรื่องเนี่ยจะเป็นบรรยากาศของแถวยูเครนรัสเซีย เกี่ยวกับการล่มสลายของโรงไฟฟ้าเชอร์โนบิล แต่ว่าอาจจะมีเนื้อเรื่องปรุงแต่งที่เกี่ยวกับปรากฏการณ์ผิดปกติทางธรรมชาติ หรือการกลายพันธุ์ออกแนวไซไฟหน่อย คราวนี้ในตัวเกมปกติเนี่ยเราสามารถหาซื้อมาเล่นได้ใน Steam จะมีทั้งหมด 3 ภาค แต่ผมจะไม่พูดถึงละกัน ผมจะพูดถึงตัว Mod Standalone ตัวนี้ที่ชื่อว่า G.A.M.M.A เนี่ย เป็นการร่วมมือกันพัฒนาจากแฟนเกม S.T.A.L.K.E.R อีกทีหนึ่ง เพราะฉะนั้น mod ตัวนี้สามารถโหลดเล่นฟรีได้เลย การติดตั้งก็อาจจะยุ่งยากนิดนึง วันนี้ผมก็เลยจะมาแนะนำนะครับผม ก่อนอื่นเลยเราต้องไปสมัคร Discord ของเขาก่อนนะครับผม เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ใต้ description ก็แล้วกัน นี่เปิด Discord ของเขาขึ้นมา ชื่อว่า S.T.A.L.K.E.R G.A.M.M.A part ที่ 1 การเตรียมการต้องมีตัวไฟล์ mod ที่ไม่มีการดัดแปลง ก็คือโหลดจากเขาเท่านั้นน่ะ แล้วก็Windows ที่สามารถลงได้เนี่ย สามารถลงเล่นได้เนี่ย น่าจะตั้งแต่ Windows 7 ขึ้นไป เขาให้ install เนี่ยตามขั้นตอนที่เขาระบุไว้ Firewall แล้วก็ Antivirus เนี่ยจำเป็นต้องปิดคร่าวๆนะ ในส่วนข้อย่อยข้างล่างเนี่ยเขาบอกว่าอย่างน้อยต้องมี 16 กิกสำหรับ Anomaly และ 100 กิกบวกสำหรับตัว G.A.M.M.A บน Hard Drive หรือ SSD ของคุณ แล้วก็เขาขอแนะนำให้ใช้ SSD ด้วย โอเค แล้วก็จำเป็นต้องใช้ตัว 7-Zip นะ ตัว zip ตัวนี้เขาไม่แนะนำให้ใช้ WinRAR เพราะว่ามันอาจจะมีปัญหา โอเค แต่สำหรับผมอะผมใช้ WinRAR แล้วไม่มีปัญหานะ แต่ใครที่กลัวมีปัญหาก็สามารถโหลดตัว7-Zip ไปได้ ก็คือเข้ามาโหลดนี้แหละ คลิกลิงก์เนี่ยได้เลย ในข้อที่ 3เขาบอกว่าให้สร้าง 2 โฟลเดอร์ที่แตกต่างกันใน Drive ที่คุณจะติดตั้งตัว Mod G.A.M.M.A นะ ไม่แนะนำให้ติดตั้งในโฟลเดอร์ดาวน์โหลด หรือ Program Files หรือ Document Desktop อะไรก็แล้วแต่ ให้ติดตั้งในตัว Drive เลยเขามีตัวอย่างอย่างเช่น จะติดตั้งใน Drive C ก็ใส่เป็นนี่เลย ก็เหมือนกับสร้างโฟลเดอร์ของมันใน Drive C เลย ไม่ต้องไปแยกย่อยใน Drive อื่นนะ ทั้ง 2 โฟลเดอร์ เอาไว้ด้วยกันใน Drive เดียวกันนะ ทั้งโฟลเดอร์ Anomaly และโฟลเดอร์ G.A.M.M.A ผมจะเปิดตัวอย่างที่ผมลงให้ดู นะครับผมลงในไดรฟ์ D ที่เป็น SSD นี่ก็จะมี 2 โฟลเดอร์นี้ที่เป็นโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า Anomaly และ Gamma อันนี้คือสร้างขึ้นมานะ ให้เราสร้างขึ้นมา 2 โฟลเดอร์ เขาไม่แนะนำให้สร้างโฟลเดอร์ Stalker แล้วก็เอาเจ้า 2 โฟลเดอร์นี้ไว้ข้างใน เขาไม่แนะนำให้สร้างแบบผมอย่างนี้ นะ ก็คือถ้า 2 โฟลเดอร์นี้อยู่ในไดรฟ์เดียวกันอยู่แล้วก็ไม่มีปัญหา อย่าไปตั้งชื่ออะไรแปลกๆ ประมาณนั้น เขาบอกว่าให้ add เจ้าตัวโฟลเดอร์ทั้งสองเนี่ยไปยัง Windows Defender นะ ให้ปิด Real Time แต่ว่าของผมไม่ได้ปิดนะ ผมไม่ได้ปิด ผมก็ลงได้ปกติ ก็คือให้ปิดก่อนที่จะดาวน์โหลด หมายถึงนี่รูปนี้นะ รูปตัวอย่าง แต่ลองแบบไม่ปิดก่อนนะ เพราะว่า เดี๋ยวเครื่องของเพื่อนๆจะมีปัญหานะครับผม คืออย่างผมเนี่ยผมไม่ได้ปิด แล้วผมโหลดได้ปกติ หลังจากนั้นพอเรามี 2 โฟลเดอร์นี้แล้วเราก็จะมาโหลดตัว mod กัน หรือว่าสามารถไปโหลดจาก BitTorrent ได้ คืออันนี้คือตัว Anomaly ก่อนนะ ก็กดเข้าไป มันก็จะเข้ามาหน้านี้ อาจจะมีโฆษณานิดหน่อย ก็ไปกดดาวน์โหลดตรงนี้นะ 8.75 กิกตรงนี้ โอเค ตัวที่ 2 คือตัวอัปเดตของตัว Anomaly ตัวอัปเดตเนี่ยเราก็ต้องโหลดนะ เพราะว่าเราต้องลง 1.5.1 ก่อน แล้วก็ลง 1.5.2 ทับไป เพราะฉะนั้นเราก็ไปโหลดมา กดลิงก์เข้าไป เหมือนเดิม กดโหลดตรงนี้ นะ หลังจากนั้นจะเป็นตัวแกมมาก็โหลดมาเขามีลิงก์ให้ ตรงนี้สมมุติว่าโหลด มันจะเข้ามาในหน้านี้ เราก็เลือกอันใดอันหนึ่งนะ อันนี้คือเหมือนกันหมด เราเลือกอันใดอันหนึ่ง สมมุติว่าผมเลือกอันบนสุด กดอันบนสุดก็ได้ หรืออันไหนก็ได้แหละ เหมือนกันหมด เลือกมาอันหนึ่ง พอมาถึงตรงนี้เราก็จะได้อะไรบ้าง เราก็จะมีตัวโปรแกรม 7-Zip มี Anomaly 1.5.1.2 และ 1.5.1 to 1.5.2 อัปเดต และอันสุดท้ายคือ Gamma RC3 โอเค ทั้งหมดตอนโหลดมาเนี่ยจะประมาณ 20 กิก อันนี้คือแค่ตัวลงนะ ตัว install ต่อไปเป็นการ install โอเค เดี๋ยวผมจะทำเป็นตัวอย่างให้ดู เพราะฉะนั้นเดี๋ยวอันนี้ผมจะเปลี่ยนชื่อเป็น xx ไว้ก่อน สร้างโฟลเดอร์ ขั้นแรกให้สร้างโฟลเดอร์ขึ้นมา ชื่อว่า Anomaly แล้วก็ Gamma โอเค ได้มาแล้ว 2 โฟลเดอร์ หลังจากนั้น ไปโหลดตัว 4 ตัวนี้มา หลังจากนั้นลงโปรแกรม 7-Zip ให้เรียบร้อย โอเค ลงเสร็จแล้วเราก็จะแตกไฟล์ Anomaly ตัวแรกก่อน ไปที่ 7-Zip แล้วก็ extract ไฟล์ แล้วก็เลือกโฟลเดอร์ที่เราสร้างอยู่ในไดรฟ์นี้ ใช่ไหม Anomaly โอเค ประมาณนี้ไม่ต้องไปเช็คอะไร กดโอเค มันก็จะแตกไฟล์ลงไปให้ โอเค พอลงเรียบร้อยก็แตกไฟล์ต่อไป อันนี้เป็นอัปเดตนะ เปิดด้วย 7-zip extract file แล้วก็ไปเลือกโฟลเดอร์ นี่ anomaly โอเค โอเค แล้วก็กด yes to all เพื่อเขียนทับไปเลย เมื่อลงทับเรียบร้อยไหนมาเช็คหน่อย นี่จะเป็นแบบนี้ เขาให้เปิดขึ้นมา1ครั้ง ประมาณนี้ ให้เปิดขึ้นมา1ครั้ง เปิดเกม มาที่หน้าเมนูแบบนี้ แล้วก็ออก เปิดแล้วออก แค่นั้น หลังจากนั้น นี่นะ Gamma 7-zip extract file เลือกไฟล์ที่ได้ดี แตกโฟลเดอร์ Gamma นี่นะ โอเค กดโอเค โอเค ลงเรียบร้อย แล้วเข้าไปเช็คดู นี่ Gamma ลงมาแล้ว พอลงเรียบร้อย หลังจากนั้นเข้าไปใน Gamma ไปโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า Grok Modpack Installer หลังจากนั้นคลิกขวา Run as admin แล้วก็รอให้มันรัน โอเค จากนั้นให้กดปุ่ม first install แล้วก็รอ มันจะขึ้น error แบบนี้ให้กดโอเค เลือก browse แล้วก็ไปที่โฟลเดอร์ anomaly select folder ขึ้นมาแบบนี้ ขึ้นมาแบบนี้ให้ปิดไป แล้วกลับมาที่หน้านี้ ให้คลิก install update แล้วก็รอ มันก็จะรันไปเรื่อยๆ ขอบอกว่าตรงเนี้ยจะนานมาก เพราะว่าโปรแกรมที่เราโหลดมาเนี่ยตัว mod อ่ะ มันแค่ 10 กิกใช่ไหม แต่ตัวตรงเนี้ยมันจะอัปเดตแล้วขยายพื้นที่ไป100กว่ากิก ตรงนี้ผมมีภาพตัวอย่างให้ดู นี่ ภาพตัวอย่างมันก็จะโหลดไปเรื่อยๆ โหลดไปเรื่อยๆ รอจนเนี่ย total progress เนี่ยเต็ม นี่ อย่างนี้คือเต็มแล้ว หลังจากนั้นก็กด play ได้เลย โอเค เมื่อลงตามขั้นตอนเรียบร้อย มันก็จะมีตัวไอคอนขึ้นมา ให้เราไปที่ Gamma Launcher เปิดขึ้นมาแบบนี้ ถ้าเรา install update จนตอนเนี้ย เห็นไหม total progress ตรงเนี้ยเต็มนะ เราก็กด play ได้เลย มันก็จะขึ้นมาแบบนี้ เราสามารถปรับแต่งได้นะ ตรงเนี้ย config ได้ กด run จากตรงนี้ หรือถ้าไม่เข้า Launcher ก็กด Gamma ตรงนี้ นี่ เหมือนกัน เพราะว่าไอ้ Launcher เนี่ยเราเอาไว้อัปเดต ถ้าเราไม่อัปเดตก็เข้า Gamma ธรรมดา แล้วก็กด run ตรงนี้ โอเค ขึ้นหน้านี้ พอขึ้นหน้านี้เราก็กด play ตรงนี้ อันนี้ก็เล่นได้ปกติ โอเค เข้ามาเรียบร้อย นี่ก็จะมี mod config ตรงนี้ขึ้นมาด้วย เราสามารถปรับแต่ง mod ได้ เนี่ย คือรายละเอียดมันเยอะมาก mod เขานะ ปรับแต่งได้ทุกอย่างเลย เอาไว้เดี๋ยว ถ้ามีโอกาสผมจะมาอธิบายแถวนี้แล้วกันว่ามันมีอะไรบ้าง ไม่รู้จะไหวหรือเปล่า ผมอาจจะแปลผิดๆถูกๆนะ ถ้ามาดูทีหลังอะ <laughs> เพราะผมก็ไม่รู้จะปรับแต่งอะไรเหมือนกัน แล้วก็แนะนำด้วยว่าเวลาเล่นเนี่ย ให้เรา save ตลอดนะ เพราะมันไม่มี auto save สำหรับเกมนี้นะครับผม ไหน ลอง ผมจะ new game เข้าไปให้ดู ก็เข้ามาหน้านี้ เขาจะมีแต้มให้เราสามารถเลือกปืนได้ แต่ส่วนใหญ่เริ่มต้นเนี่ยผมจะเอาแบบปืนที่มันอเนกประสงค์หน่อยอะ แล้วก็จะมีพวกยา พวกอะไรให้เราเลือก โดยใช้แต้มพวกนี้นะ สมมุติว่าผมเลือกเข้าไป เอาเป็นปืนพกสักกระบอกหนึ่งกระสุน มีแต้มให้ 2,000 แล้วก็เอาไป เน้นยาไว้ก่อน ยาแพง โอเค ได้ประมาณนี้ นะ เหลือ 10 แต้ม ไปเลย เงินเริ่มต้นให้ 5,000 โอเค เข้ามาถึง เฮ้ย ผมอยู่ตรงไหนวะเนี่ย สุ่มเกิดเหรอ อันนี้นอนได้ มี trader เหรอ เฮ้ย เกิดที่ไหนวะ เดี๋ยวนะ ไอเพลงพวกนี้ จุดไฟ โอ้ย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  โอเค ก็เอาเป็นว่าสำหรับใครที่สนใจก็มาลองโหลดแล้วก็ติดตั้งเล่นดูนะครับผม ถ้าผมลองลั่นดู <laughs> ดูมัน เป็นไงแตกตื่น โอเค เก็บปืน เก็บปืน แหมนะ พอเก็บปืนก็ไม่ว่าอะไร แล้วเราชักปืนออกมา บางทีมันจะด่าเราด้วยนะ <laughs> ไอ้พวกนี้แม่งโคตรระแวงอ่ะ ถ้าผมยิงใครสักคนหนึ่ง ดีแก <laughs> หาเรื่องครับ เอาวะ เอาวะ อ้อย อ้อย จะตายแล้ว จะล่วง เออ <laughs> เลือดไหลตาย โอเค ใครชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้เอาไว้เท่านี้ก่อน เราเจอกันใหม่ part หน้า ไปแล้วครับ สวัสดีครับผม